สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ คลิปนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำสูตร 10 หน่วยบนนะครับ 10 หน่วยบนที่เราเคยใช้เนาะสูตรแม่นๆนะครับ 10 หน่วยบนที่งวดวันที่นะครับงวดวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ เลขออกที่044นะครับเป็นเลขเบิ้ลเนาะเป็นเลขเบิ้ลท้ายนะครับ เราได้2578นะครับ สูตรหลัก10หน่วยบนเราหลุดนะครับ งวดที่วันที่1เราหลุดเนาะเราไปดูงวดของวันที่ ย้อนหลังไปเนาะ งวดของวันที่16 เดือน 10นะครับที่เราทำได้เนาะ6912ก็เลขออกที่962นะครับ ก็มาครบเลยเนาะ มาทั้ง10ทั้งหน่วยทั้งร้อยเลยนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ อันนี้ของวันที่16วันเดือน10นะครับ เราย้อนไปดูอีกนะครับของวันที่1เดือน10นะครับ เราก็ทำได้ที่5801นะครับเลขออกที่665นะครับ เลขออกเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลบ่อยมากเลยเพื่อนๆเลขเราก็เข้านะครับเข้าที่5นะ5หลักหน่วยนะครับ เฉลิมชาติก็จะเริ่มเก็บข้อมูลเนาะเริ่มเก็บข้อมูลแล้วก็จะไม่เอาทิ้งเนาะอันนี้ก็ของงวดประจำวันที่1กับวันที่16เดือน10นะครับ แล้วก็มาวันที่1ของเดือนพฤศจิกายนเดือน11นะครับ ได้ที่2578เนาะเลขออก044ไม่เข้าเนาะถือว่าหลุดนะครับ นานทีแล้วครับนานครั้งเลยที่จะหลุดนะครับ ครับเดี๋ยวเฉลิมชาติก็จะพาทำเนาะก็ยังให้โอกาสกันอยู่เนาะดูงวด วันที่16เดือน11นะครับว่าจะเข้าหรือเปล่า ตามที่เฉลิมชาติทำมานะครับก็ รู้สึกว่าจะ20ตั้งแต่ วันที่1เดือน2เนาะวันที่1เดือน2มาถึง วันที่1เดือน11นะครับหลุด2งวดเองเพื่อนๆ เพิ่งหลุด2งวดเอง สูตรตำแหน่งหลัก10เนาะ ถือว่าเขาเก่งนะครับเขาเพิ่งหลุดเนาะ2งวด เราจะทำสูตรเพื่อเป็นแนวทางของงวดต่อไปนะครับดูว่างวดต่อไปจะเข้าหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เข้าถ้าหลุดถึง2งวดติดก็ต้อง ละวางเขาลงนะครับ แต่ถ้างวดเดียวอย่างนี้ก็ให้อภัยกันเนาะเพราะเขาก็เดินมายาวนานนะครับ ไปครับเดี๋ยวเฉลิมชาติพาไปทำนะครับว่าสูตร หลัก10หน่วยบนนะครับ จะมี2สูตรนะครับนี่ก็เอาสูตรแรกมาทำให้ดูก่อนเนาะ ว่าสูตรนี้ได้ตัวไหนนะครับ ไปครับเฉลิมชาติพาทำเลยนะครับ ก็ย้อนหลังไป2งวดเนาะเฉลิมชาติเพิ่งเก็บข้อมูลไว้นะครับก็เราจะเก็บข้อมูลไว้เรื่อยๆนะครับ สูตรนะครับ สูตรบนนะครับ สูตรบนนะครับ10หน่วยบนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆตัวเลขทุกตัวมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าชอบค่อยจัดนะครับถ้าขัดก็ผ่านเนาะ แล้วก็จะใช้2สูตรนะครับมาเทียบกัน จับชนนะครับ เราจะใช้ 10ล่างเนาะ10ล่างนะครับ10ล่างก็ได้ที่3นะครับ บวกครับ เฉลิมชาติก็จะใช้สูตรง่ายๆเนาะให้เพื่อนๆทำได้ง่ายๆนะครับบวกหลักร้อยครับครั้งที่1เนาะ บวกหลักร้อยครั้งที่1คือ1นะครับ บวกหลัก10ครั้งที่2ครับคือเลข2นะครับ อันนี้ก็ได้เด่นนะครับ3บวก1เท่ากับ4นะครับ4บวก2เท่ากับ6นะครับ3บวก1เท่ากับ4นะครับ4บวก2เท่ากับ6นะครับก็ถูกแล้วเนาะ เท่ากับ6นะครับ คราวนี้ก็เอา6บวกเลขคงที่นะครับ เลขของเราเลขคงที่ของเราก็ได้ที่3นะครับ ได้เด่นครับ6บวก3ได้ที่9นะครับ 9บวกเลขคงที่นะครับ เลขของที่ของเราได้ที่2นะครับได้เลข2เนาะ ได้เด่นครับ9บวก2เท่ากับ11นะครับเอาแต่หลักหน่วยนะครับ เอาแต่หลักหน่วยนะครับ11ก็เอา1นะครับ1บวกเลขคงที่อีกนะครับ เลขคงที่ได้ที่เลข1นะครับได้ที่เลข1เนาะ1บวก1เท่ากับ2นะครับ แล้วก็ได้ออกมาแล้วนะครับเลขตัวเด่นของเราเนาะ เด่น10หน่วยบนนะครับ เด่นนะครับ10เด่น10หน่วยบนนะครับ สูตรนี้เพิ่งหลุดนะครับเพิ่งหลุดถ้านับมาตั้งแต่ วันที่1เดือน2ก็เพิ่งหลุด2ครั้งนะครับ เฉลิมชาติก็พยายามหาสูตรที่ไม่ยากนะไม่ยาก หาสูตรง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ10หน่วยบนของเราได้ที่6เลข6นะครับ แล้วก็9นะครับ แล้วก็1นะครับ2นะครับ เป็นเลข4ตัวนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ มีในนี้นะครับ10หน่วยบนนะครับก็เอาไปเทียบชนดูนะครับว่าของเพื่อนๆตรงกับของเฉลิมชาติหรือเปล่า เลขดับหลักของเฉลิมชาติงวดนี้นะครับดับหลักเนาะดับหลักเดี๋ยวเฉลิมชาติจะลงไว้ให้นะครับ ดับหลัก10นะครับ ดับเนาะ ดับ10นะครับ ดับหลัก10นะครับ8นะครับ ดับหน่วยครับ ดับหลักหน่วย ดับหลักหน่วยได้ที่3นะครับ วันที่16นะครับวันที่16ครับ11นะครับ งวดนี้ เลขเด่นไม่ตรงเลขดับนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัดไม่ได้เนาะงวดนี้เราตัดไม่ได้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับเพื่อนๆเลขดับก็เป็นแค่แนวทางนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดได้เลยเนาะจัดได้เลย เดี๋ยวจะมาว่าเฉลิมชาติไปขัดโชคขัดลาภ <laughs> ถ้าชอบก็จัดเลยนะครับ งวดที่แล้วของเราดับหลัก10ได้7เนาะได้7 7ไม่มาหลัก10นะครับ ไม่มี7เลยเนาะทุกหลัก งวดนี้ดับหลัก10ของเฉลิมชาติได้ที่8เนาะ ในนี้ไม่มีเลยนะครับไม่มีตัวดับเลยไม่มีตัวชนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปรอ อีกหนึ่งสูตรนะครับอีกหนึ่งสูตรเพื่อจะเอามาชนกันนะครับว่าจะได้ตัวไหน หรือเพื่อนๆมีตัวเลขอยู่ในใจก็เอาไปจับคู่ดูนะครับ คลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นสูตร อีกหนึ่งสูตรนะครับแล้วก็ชนจับตัวเด่นเนาะชนจับตัวเด่นนะครับ เดี๋ยวอยู่ จะเป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับแล้วก็พร้อมจับชนนะครับเหมือนกันเนาะ อีกหนึ่งสูตรนะครับ อันนี้สูตรหลักแล้วนะครับสูตรหลักที่เราทำตัวนี้เนาะสูตรเดียวกันกับตัวนี้นะครับ อันนี้สูตรที่2เนาะ สูตรที่2เป็น10หน่วยบนเหมือนกันนะครับ ก็คลิปต่อไปก็จะเป็นสูตรนี้นะครับแล้วก็จับชนเนาะจับชน ได้เด่นนะครับงวดเมื่อกี้ชนที่2นะครับ แต่จริงๆสูตรที่2เข้าทั้ง0ทั้ง4เลยนะครับมาทั้ง0ทั้ง4เลย มีสูตรหลักของเรานะครับที่หลุดพาเขาสูตรที่2พลาดด้วยเนาะเพราะชนที่2 เพราะฉะนั้นคลิปต่อไปเราก็จะเอาสูตรตัวนี้นะครับแล้วก็มาชนกันเนาะ ว่าได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับ สูตรนี้ ที่ตามสถิติที่เขาเคยหลุดมา1ครั้งก่อนหน้านี้เนาะ หลุดมา1ครั้งแล้วเขาก็ไม่ได้หลุดอีกนะครับเขาก็เข้าต่อเนื่องต่อเนื่องมาตลอด แล้วก็ เข้ามายาวนานนะเพิ่งมาหลุดอีกนะครับมาหลุด ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละครับ แล้วเราก็เอามาลงไว้เนาะงวดนี้เอามาลงไว้เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ครับคลิปต่อไปเฉลิมชาติก็จะเอา2สูตรบนนะครับ10หน่วยบนชนเด่นนะครับ เฉลิมชาติก็ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วอีกอย่างนึงนะครับเพื่อนๆขอกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เฉลิมชาตินะครับคน1ไลค์1แชร์เนาะคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฉลิมชาติ ได้ทำสูตรคิดค้น ตัวเลขนะครับออกมาให้เพื่อนๆได้เอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ครับคลิปนี้เฉลิมชาติก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ